เวลาพูดถึง SONY เรานึกถึงบริษัทยักษ์ใหญ่สัญชาติญี่ปุ่นที่ทำสารพัดอย่าง เรารู้จักทีวีโซนี่คอนโซล PlayStation กล้องก็ต้อง SONY ครับ หรือว่าตำนาน Walkman ที่โคตรฮิตช่วงปี แปดสิบ แต่มีสินค้าอย่างหนึ่งที่ SONY ก็ทำมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่ปังสักที แล้วถึงจะเคยมีช่วงรุ่งโรจน์อยู่บ้าง แต่ทุกวันนี้กลับค่อยๆเลือนหายไปเรื่อยๆ และเกิดเป็นคำแซวว่ามือถือ SONY เป็นมือถืออารยธรรมที่ไม่ได้เน้นขายให้คนทั่วไป แต่ต้องเป็นสาวกกลุ่มเล็กๆที่ชื่นชอบเท่านั้นที่จะสนใจซื้อไปใช้งาน และล่าสุดก็เหมือนว่ามือถือ SONY กำลังเจอปัญหายอดขายลดน้อยลงเรื่อยๆ ถึงกับโดนแบรนด์ Google Pixel จากอเมริกาแซงหน้าไปได้ในบ้านเกิดตัวเองที่ญี่ปุ่นครับ คำถามคือ SONY ทำอะไรอยู่ ความเป็นอารยธรรมแบบนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยหรือเปล่า และในอนาคต SONY จะยังอินดี้แบบนี้ต่อไปไหม วันนี้มาย้อนดูประวัติศาสตร์และหาคำตอบไปด้วยกันนะครับ ผมหวายและนี่คือช่อง DSguide ครับ เพื่อที่จะเข้าใจความคิดของ SONY เราต้องย้อนกลับไปดูประวัติการออกสินค้ามือถือ SONY กันก่อนครับ ใครเคยใช้เครื่องไหนในคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ ถ้าเอาครั้งแรกเลยคือย้อนไปปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นู่นครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่คือรุ่น Sony ซี พี สองศูนย์หนึ่ง ที่ยุคนั้นมีความพิเศษแล้วนะ เพราะว่าน้ำหนักเบาไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัม โทรศัพท์กระติกน้ำรุ่นอื่นในตลาดนี่เทียบไม่ติดเลยครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ทำหลายๆรุ่นออกมาขายเรื่อยๆ แต่ว่าติดอยู่อย่างเดียว เอาออกนอกประเทศไปสู้ตลาดโลกไม่ไหว เพราะว่าส่วนใหญ่เน้นขายแค่ที่ญี่ปุ่น แล้วพอมองออกไปก็เจอโนเกียเบอร์หนึ่งของยุคนั้น ส่วน SONY ครับ มีส่วนแบ่งการตลาดยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยในปี สองพัน อยู่ตัวคนเดียวแบบนี้ก็คงจะสู้คนอื่นไม่ไหว ดังนั้นก็เลยต้องหาเพื่อนมาช่วยกันทำมาหากินครับ แล้วก็โชคดีที่ไปพบเจอกับมือถืออีกค่ายหนึ่งครับ ที่กำลังทุลักทุเลอยู่เหมือนกัน ซึ่งก็คือแบรนด์ Ericsson นั่นเองครับ Ericsson ตอนนั้นเขากำลังปวดหัวที่สู้กับโนเกียไม่ไหวอยู่ เพราะว่าราคามือถือเขาตั้งเอาไว้แพง ดีไซน์ก็เชยกว่า ความนิยมก็เลยตกลงเรื่อยๆ แต่มีข้อดีที่เขาเป็นบริษัทที่มีความรู้โน้ตฮาวในด้านการทำมือถืออยู่แล้วครับ พอมาเจอโซนี่ที่เก่งเรื่องดีไซน์ ทุกอย่างมันก็เลยดูลงตัวไปหมด จนในเดือนสิงหาคมของปี สองพันหนึ่ง ครับ ก็ถือกำเนิดมือถือแบรนด์ Sony Ericsson ขึ้นมา โดยที่ทั้งสองบริษัทถือหุ้นไว้เท่ากันก็คือ ห้าสิบต่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชื่อนี้ก็น่าจะตาตึงอยู่ในใจของใครหลายๆคนครับ เพราะว่ายุคนี้แหละ ถือเป็นยุคทองครั้งแรกของ SONY ครับ แบรนด์ Sony Ericsson ออกมือถือรุ่นแรกอย่างยิ่งใหญ่กับรุ่น Sony Ericsson ที หกแปด ไอ ที่มากับระบบจอสีใช้เปิดอ่านอีเมลได้ส่ง เอ็ม เอ็ม เอส ได้ มากับโมดูลกล้องเสริมที่ใช้ต่อกับเครื่องเพื่อถ่ายภาพความละเอียด วี จี เอ ได้ เรียกได้ว่ารวมจุดเด่นของ Sony ทั้งเรื่องกล้องถ่ายภาพ CyberShot แล้วก็เรื่องมัลติมีเดีย Walkman เข้าไว้ด้วยกัน ผลลัพธ์เป็นไงรู้ไหมครับ ใบ้ให้ว่าขายดีมากๆ ข้อมูลจากปี สองพันสาม เห็นว่าส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มขึ้นเป็น ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จึงขึ้นเป็นแบรนด์อันดับที่ ห้า ของโลกได้แล้วหลังจากนั้นก็พุ่งกระฉูดไม่หยุดครับ ออกตระกูลมือถือใหม่ K Series ที่มีรุ่นขายดีอย่าง เค สามร้อย เค เจ็ดห้าศูนย์ และมีรุ่น Walkman ดับเบิลยู แปดร้อย ที่เน้นความสามารถด้านการฟังเพลง มีหน่วยความจำเสริมให้เก็บเพลงได้เยอะๆ ขายดีจัดเลยครับ ทุกอย่างตอนนั้นดีไปหมดจนกระทั่ง
And we are calling it iPhone.
Today, today Apple is going to reinvent the phone.
ในปี สองพันเจ็ด บริษัท Apple Computer จัดงานเปิดตัวสินค้าใหม่ครับ iPhone รุ่นแรก ที่เปลี่ยนแปลงวิธีใช้งานมือถือแบบเดิมๆไปโดยสิ้นเชิง ด้วยหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ กับตัว Safari Browser ครับ ที่ทำให้เราใช้มือถือได้เหมือนกับบนคอมพิวเตอร์ มันเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่ดูไม่สำคัญอะไรครับ ด้วยยอดขาย iPhone เพียงหลักล้านต้นๆ ในปีนั้น จะมาเทียบอะไรได้กับ Sony Ericsson ที่มียอดขายตั้ง หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสามห้า ล้านในปี สองพันเจ็ด แต่ในปีต่อมา สองพันแปด นี่แหละครับ ที่เราเริ่มเห็นสัญญาณอันตราย เพราะ iPhone สามจี ฮิตมาก ขายดีมากครับ เทรนด์สมาร์ทโฟนกำลังมา ส่วนฝั่งฟีเจอร์โฟนที่เป็นสายของ Sony Ericsson โดยตรง ก็โดนแบรนด์เกาหลีอย่าง Samsung แล้วก็ แอล จี เข้ามาแย่งส่วนแบ่งการตลาดไปได้ ทำให้ในปีนั้นกำไร Sony Ericsson ลดฮวบไปกว่า สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง Sony Ericsson เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับ พร้อมลุยตลาดสมาร์ทโฟน ด้วยมือถือ Xperia เอ็กซ์ วัน ที่ดีไซน์ก็สวยตามเคยครับ แต่มีจุดพลาดอย่างหนึ่งคือเขาเลือกใช้ระบบ Windows Mobile ที่ไม่ค่อยฮิตเท่า BlackBerry โอ เอส กับ iOS ส่วนมือถืออีกรายก็ยังใช้ระบบ Symbian ที่ค่อยๆเสื่อมความนิยมลงไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้ตามโลกเขาเลย แต่พอ Sony Ericsson เริ่มหันมาออกมือถือระบบ Android ด้วย Xperia เอ็กซ์ เท็น Series ในปี สองพันสิบ และในปี สองพันสิบเอ็ด ก็ออกรุ่น Xperia Arc ครับ กับดีไซน์แล้วก็เทคโนโลยีแบบจัดเต็ม แต่ก็ไปตายเรื่องชิปที่ใช้เป็น Single Core ตามค่ายอื่นเขาไม่ทัน จึงกลายเป็นว่า partner สองบริษัท Sony และ Ericsson ที่ดูสวยงามในวันนั้นครับ กลับกลายเป็นหนึ่งในปัญหา เพราะทำให้ผลประกอบการไม่ดี โดย Ericsson เนี่ยตามเดิมมีความรู้ด้านการทำมือถือฟีเจอร์โฟน ไม่ใช่สมาร์ทโฟนครับ แล้วยิ่งบริษัทแบ่งหุ้น ห้าสิบห้าสิบ กันแบบนี้ การจะตัดสินใจทำอะไรก็ต้องรอกันทั้งสองฝ่าย จนมักเห็นว่ามือถือโซนี่ตามเทรนด์แบบค่ายอื่นเขาไม่ค่อยทัน จนสุดท้ายในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ฝั่ง Ericsson ก็ตัดสินใจเทขายหุ้นของตัวเองมูลค่ากว่า หนึ่งจุดศูนย์ห้า พันล้านยูโร คืนให้กับโซนี่ทั้งหมด โดยให้เหตุผลว่าต้องการหันไปโฟกัสธุรกิจที่ทำเงินให้กับตัวเอง อย่างการวางโครงข่ายสัญญาณมากกว่าครับ ส่วนฝั่งโซนี่ก็ได้ธุรกิจมือถือเข้ามาอยู่ในมือแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย จึงไม่มีแล้วนะ Sony Ericsson แต่กลายเป็น Sony Mobile Communication แทนครับ หลังจากลากับ Ericsson Sony ก็ปรับกลยุทธ์ใหม่ครับ ยกเลิกการผลิตมือถือระบบ Symbian ทั้งหมด แล้วก็หันไปพัฒนารุ่น Xperia S Xperia P แล้วก็ Xperia U ที่เป็นสมาร์ทโฟนสมัยใหม่ แล้วก็มีรุ่นดาวเด่นเป็น Xperia Z ครับ ที่เรียกกระแสความสนใจไปได้เยอะจริงๆ ทั้งขายดีในญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรป แถมได้รางวัล Best Smartphone จากงาน ซี อี เอส สองพันสิบสาม ด้วย แต่เรื่องดีก็อยู่ได้ไม่นานครับ เพราะเมื่อมาถึงปี สองพันสิบห้า ก็เป็นยุคที่แบรนด์มือถือจีนเข้ามาตีตลาดโลกได้ ด้วยสเปคโหดๆกับราคาที่ไม่แพง ส่วนโซนี่ก็ค่อยๆเลือนหายไป จนถึงขั้นถอนตัวเลิกทำตลาดสมาร์ทโฟนในหลายๆโซน รวมถึงไทยด้วยครับในปี สองพันสิบแปด แต่ไม่นานครับในปีต่อมาโซนี่ก็กลับมาทำการตลาดอีกครั้ง พร้อมกับรีแบรนด์ตัวเองครั้งใหญ่ให้เป็นภาพที่เราคุ้นเคยกันอยู่ในยุคปัจจุบัน มีการแบ่งซีรีส์มือถือให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เป็นรุ่น Xperia Pro Xperia วัน Xperia ไฟว์ แล้วก็ Xperia สิบ โดยมีการออกตัวเครื่องที่ไม่เหมือนใครครับ ด้วยสัดส่วนจอแบบยาวๆ ขอบจอบนล่างไม่หนามาก แล้วก็เน้นจุดเด่นเป็นเรื่องกล้อง telephoto ที่ขยับชิ้นส่วนเพื่อทำการซูมได้จริงๆ ตัวเลนส์ก็มีการร่วมพัฒนากับแบรนด์ Zeiss หน้า ยู ไอ แอปกล้องก็หน้าตาเหมือนกล้อง Sony Alpha ด้วย แล้วถึงมือถือแบรนด์อื่นจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง แต่ว่า Sony ก็ยืนยันจะให้มือถือของเขายังใส่ Micro เอส ดี card ได้ แล้วก็รูหูฟัง สามจุดห้า ก็ยังมีให้เสมอมาครับ อ้อ แล้วก็อีกอย่างมือถือเขามีปุ่มชัตเตอร์มานานแล้วด้วยนะ แต่ถึงเรื่องเหล่านี้จะเป็นเอกลักษณ์จุดเด่นที่ทำให้แบรนด์โซนี่เป็นที่น่าจดจำมากแค่ไหน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถสร้างยอดขายให้มันสมน้ำสมเนื้อได้ จนในปี สองพันยี่สิบ โซนี่ก็เลิกรายงานผลประกอบการแผนกมือถือไปเลย จวบจนมาถึงปัจจุบันนี้ครับ และล่าสุดมีข่าวเมื่อเดือนพฤษภาคมบอกว่า Sony Xperia ยอดขายลดหนักมากในญี่ปุ่น หายไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างช่วงปี สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม ในขณะที่แบรนด์ต่างชาติอย่าง Google Pixel ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ยอดขายพุ่งขึ้นกว่า ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็หมายความว่าในประเทศบ้านเกิดที่ Sony ควรจะรู้จักดีที่สุด ก็ยังไม่ใช่ตลาดที่เขาสามารถยื้อความสนใจและยอดขายไว้ได้ด้วยซ้ำ อนาคตของมือถือ Xperia ตอนนี้ก็เลยดูน่าเป็นห่วงมากๆครับ แต่ทาง Sony เองก็ยังยืนยันว่าบริษัทจะยังคงผลิตมือถือต่อไปอยู่ดี เพราะว่าเป็นส่วนที่มีการเชื่อมโยงไปถึงธุรกิจอื่นๆ ซึ่งอาจจะหมายความว่าธุรกิจมือถือมันเป็นช่องทางให้บริษัทเอาไว้ทำการค้นคว้าวิจัยเทคโนโลยี แล้วก็สร้างสินค้าใหม่ๆขึ้นมา เพราะว่าทาง Sony เองก็เป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนต่างๆ ให้แบรนด์มือถือหลายๆเจ้าอยู่ มันก็เลยต้องมีมือถือ Sony ออกมาให้เราเห็นกันอยู่ตลอดไปนั่นเองครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้คือประวัติมือถือ Sony แบรนด์ที่ยังไม่ตาย แต่ว่าคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้จัก ไม่เห็นรู้เลยว่ามีมือถือทำออกมาขายด้วย ชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ พวกเราทีม DSguide ลาไปก่อน สวัสดีครับ